ตอนนี้ก็พาน้องจันเจ้ามาเล่นทะเลนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะ หกเจ็ด นะคะ ทุกคนพามาเล่นทะเลนะคะ น้องบอกว่าให้ทำวิดีโอนี้ไว้ให้หน่อยนะคะ เพราะว่าเขาจะได้รู้ว่าอายุเจ็ดขวบก็มาเที่ยวทะเลแล้วนะคะ เขาต้องมาทุกๆปีนะคะ เขาจะดูรูปนะคะ เอ่อ ย้อนหลังของเขานะคะ ทุกคน จิ๊บก็ขออนุญาตถ่ายรูปแบบนี้นะคะ ขณะที่น้องเล่นน้ำทะเลนะคะ ให้จันเจ้าเอาไว้ดูตอนโตนะคะ แปดขวบเก้าขวบนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ เขาก็เก็บหอยนะคะ เก็บเปลือกหอยนะคะ แล้วก็ดูลูกปูค่ะทุกคน จันเจ้านี่ไงลูก อะไรเอ่ย เอาก้อนหินไม่ใช่ปู
แม่หนูต้องการหอยตัวนี้
ค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะให้คุณแม่ถ่ายเอาไว้ให้เพื่อที่จะเอาไว้ดูตอนโตนั่นเองนะคะ ทุกคนก็ จารึกเอาไว้นะคะ ตอนนี้เจ็ดขวบนะคะ ปีหน้าอาจจะดูนะคะว่าเขาเล่นน้ำที่ไหนบ้างนะคะ เขาจะชอบถามนะคะว่าหนึ่งขวบเขาได้เที่ยวไหม สองขวบได้เที่ยวไหม สามขวบได้เที่ยวไหมนะคะ จนถึงเจ็ดขวบแล้วได้เที่ยวไหม คุณแม่บอกว่ายังไม่เคยมาเที่ยวนะคะ น้องก็ให้แม่พามาที่ทะเลนั่นเองนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ก็วิถีชีวิตนะคะของเอ่อแม่แม่พ่อพ่อและครอบครัวนะคะ ก็ต้องพาลูกมาเที่ยวในวันหยุดพักผ่อนนะคะ เที่ยวทะเลนี่คือถูกที่สุดแล้วนะคะ ทุกคนนะ ก็ไม่ต้องไปเสียตังค่าเข้าค่าอะไรนะคะ ทุกคน เสียแค่ค่าเสื่อนะคะ ยี่สิบบาทนะคะ ทุกคน อาหารเราสามารถนำมาเที่ยวได้นะคะ เอามาทานได้นะคะ หรือเราจะสั่งเพิ่มก็ได้นะคะ บางอย่างนะคะ ก็คือ
แม่จ๋าหนูขอไปล้างหอยก่อนนะ
ไม่ได้แพงมากมายนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ก็สามารถพาลูกและครอบครัวมาเที่ยวทะเลได้นะคะ เป็นที่เที่ยวที่ประหยัดตังค์ที่สุดแล้วนะคะ ทุกคน ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ